มาดูหัวข้อที่สามกันนะ ก็คือทฤษฎีอะตอมของโบ โบเนี่ยได้เสนอแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจน โดยตั้งสมมติฐานขึ้นมาสองข้อนะ โดยอาศัยแนวคิดเกี่ยวกับควอนตัมพลังงานของพลังค์ ซึ่งควอนตัมพลังงานของพลังค์เนี่ยเขากำลังจะอธิบายว่าวัตถุดำมันจะรับหรือปล่อยพลังงานได้เฉพาะบางค่านะ เป็นจำนวนเต็มเท่าของ เอช เอฟ เรียกว่าควอนตัมพลังงาน ซึ่งสมมติฐานเนี้ยเขาก็จะบอกว่าแสงเป็นก้อนพลังงาน ต่อมาไอน์สไตน์เรียกว่าโฟตอน แล้วก็จะพัฒนากลายเป็นแสงเป็นอนุภาค ดังนั้นมันก็จะมีสูตรควอนตัมพลังงานของพลังค์ที่จะมาใช้ในโบคือ E เท่ากับ เอช เอฟ ตามสมมติฐานเนี้ยของโบเนี่ยมันจะเอามาช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดของรัตเทอร์ฟอร์ด ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ตามแบบจำลองของเขาว่าอิเล็กตรอนที่วิ่งวนอยู่รอบนิวเคลียสทำไมถึงไม่เสียพลังงานแล้วตกไปรวมกับนิวเคลียส เพราะแบบจำลองของรัตเทอร์ฟอร์ดก็คือมีนิวเคลียสที่เป็นบวกอยู่ตรงกลางแล้วอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆ ตอนนั้นรัตเทอร์ฟอร์ดอธิบายไม่ได้ โดยโบเนี่ยเขาได้ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าอิเล็กตรอนเนี่ยจะวิ่งวนเป็นวงกลมรอบนิวเคลียสนะ โดยมีวงโคจรบางวงโคจรที่ไม่มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา อันนี้ไฮไลท์ไปเลย คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะใช้สูตรของพลังค์นี่แหละ ก็คือ E เท่ากับ เอช เอฟ ซึ่งจะเป็นการแสดงถึงพลังงานของคลื่นไฟฟ้าด้วย ถ้ามันมีการเสียพลังงานหรือแผ่คลื่นไฟฟ้าออกมาเนี่ย มันก็จะเสียพลังงานไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้ว มันก็จะวิ่งเป็นวงกลมไม่ได้ โดยคลื่นไฟฟ้านะ มันจะอธิบายด้วยทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์นะ ที่เขากล่าวไว้ว่า เมื่อสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงในบริเวณหนึ่ง มันจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามไฟฟ้าในระนาบที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลง และสนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามแม่เหล็กในระนาบที่ตั้งฉากกับสนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงต่อเนื่องกันทุกที่ และอธิบายเพิ่มได้อีกว่า เมื่อประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือความหน่วง จะทำให้เกิดคลื่นไฟฟ้าขึ้น เพราะการที่เคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือความหน่วงเนี่ยหมายความว่าพลังงานจลน์จะไม่คงที่ จากกฎอนุรักษ์พลังงานเมื่อพลังงานจลน์เปลี่ยนไป มันก็จะเปลี่ยนรูปเป็นคลื่นไฟฟ้าได้ ก็คือใช้สูตร E เท่า เอช เอฟ ในการอธิบาย โบเนี่ยเขาเลยบอกว่าเวลามีนิวเคลียสซึ่งประกอบด้วยประจุบวก แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆ ตามแบบจำลองของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยมันจะมีบางวงโคจรที่อิเล็กตรอนวิ่งแล้ว ไม่มีการแผ่คลื่นไฟฟ้าออกมา พอมันไม่มีการเสียพลังงานเนี่ยอิเล็กตรอนมันก็สามารถวิ่งเป็นวงกลมได้เรื่อยๆ แล้วการที่วัตถุจะเคลื่อนที่วงกลมได้คือมันก็ต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางมากระทำนะ โดยเงื่อนไขที่โบเขาคิดได้เนี่ยก็คือ อิเล็กตรอนนั้นจะต้องมีโมเมนตัมเชิงมุมเป็นจำนวนเท่าของ h bar h bar ตัวนี้หาได้จาก h ค่านิจคงตัวของพลังนะหารด้วยสองพายค่านิจคงตัวของพลังก็กลับไปดูที่ควอนตัมพลังงานของพลัง เดี๋ยวจะมีวิธีการอธิบายได้ว่าเขาหามาได้ว่าค่าคงตัวของพลังเนี้ยมีค่าเท่ากับ หกจุดหกสาม คูณสิบกำลังลบสามสิบสี่ จูลคูณวินาที จากนั้นเราก็ต้องมารู้สูตรโมเมนตัมเชิงมุม โมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยคือตัวแปร L นะ หาได้จาก I คูณโอเมก้า I เนี่ยของเก่ามีชื่อว่าโมเมนต์ความเฉื่อยอ่ะใส่เข้าไป สำหรับวัตถุเล็กๆนะโมเมนต์ความเฉื่อยจะสามารถหาได้จาก เอ็ม อาร์ กำลังสอง โมเมนตัมเชิงมุมก็จะเกิดจากการที่เอา I ไปคูณกับโอเมก้า โอเมก้าเนี่ยก็สามารถหาได้จากสูตร V ส่วน R จากนั้น R ตัด R ตัวหนึ่งโมเมนตัมเชิงมุมก็จะได้สูตรเพิ่มขึ้นมาก็คือ เอ็ม วี อาร์ เลยได้เงื่อนไขข้อหนึ่งของโบมาว่าโมเมนตัมเชิงมุมนะ เอ็ม วี อาร์ จะมีค่าเท่ากับ N H bar อิเล็กตรอนตัวไหนก็ตามที่เป็นไปตามเงื่อนไขเนี้ย มันจะสามารถวิ่งเป็นวงกลมไม่ตกลงมาและไม่แผ่คลื่นไฟฟ้าได้ h bar จริงๆไม่ต้องจำก็ได้นะ ถ้าเรารู้ค่า h ค่านี้คงตัวของพัง แล้วก็เอาสองพายไปหาร มันก็จะได้ค่าเลขออกมาคือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า คูณ สิบกำลังลบสามสิบหก จูลวินาที h ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น หกจุดหก คูณ สิบกำลังลบสามสิบสี่ จูลต่อวิ โดย n ตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นเลขจำนวนเต็มนะ โบเขาเรียกว่าเลขควอนตัม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายต่อว่าคืออะไร นอกจากนั้นสมมติฐานของโบเนี่ยมันยังไปอธิบาย เรื่องเกี่ยวกับสเปกตรัมก่อนหน้านี้ว่าแก๊สร้อนเนี่ยมันสามารถปล่อยสเปกตรัมออกมาจากแก๊สได้ด้วย ซึ่งเวลามันปล่อยแสงสเปกตรัมออกมาได้แบบนี้มันก็คือมีการเปลี่ยนรูปพลังงานออกมาจากอะตอมได้ สมมติฐานข้อสองของโบเขาบอกว่าเมื่อมีการเปลี่ยนวงโคจร อิเล็กตรอนจะรับหรือปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พูดง่ายๆคือเมื่อเขารู้แล้วว่ามันมีวงโคจรเป็นชั้นๆที่วิ่งได้โดยที่ไม่ตกลงมาหรือปล่อยคลื่นไฟฟ้า แต่เวลาอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนชั้น มันก็จะมีการเปลี่ยนรูปพลังงานออกมาด้วย เป็นสเปกตรัม เขาก็เอาพลังงานสองชั้น อี ไอ คือชั้นแรก อี เอฟ คือชั้นสุดท้ายจับมาลบกัน พลังงานของสองชั้นที่ต่างกัน อ่ะ อี ไอ ชั้นนอกนะ อี เอฟ ชั้นใน ก็จะเปลี่ยนรูปออกมาเป็นโฟตอนหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็หาได้จาก เอช เอฟ แล้วก็หาได้จาก เอส ซี ส่วนแลมดา อี ไอ เป็นพลังงานของอิเล็กตรอนวงโคจรก่อนการเปลี่ยนพลังงาน ส่วน อี เอฟ เป็นพลังงานของอิเล็กตรอนในวงจรหลังการเปลี่ยนพลังงาน โดยสเปกตรัมนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าใจได้ว่ามันจะเกิดจากการที่อิเล็กตรอนเปลี่ยนชั้นพลังงานจากชั้นที่สูงกว่าลงมาชั้นที่ต่ำกว่า แล้วก็จะปล่อยพลังงานออกมาในรูปของสเปกตรัมหรือโฟตอน จากนั้นโบเนี่ยเขายังไปอธิบายปัญหาข้อที่สองของรัตเทอร์ฟอร์ดด้วยที่ตอนนั้นรัตเทอร์ฟอร์ดเขาตอบไม่ได้ว่า อิเล็กตรอนจำนวนมากที่วิ่งวนอยู่รอบนิวเคลียสเนี่ยมีการจัดตัวกันอย่างไร อ่ะมาดูกัน ก็เขียนแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดก่อนก็คือมีนิวเคลียสเป็นโปรตอนนะ ซึ่งประจุเท่ากับอิเล็กตรอนเลยมีประจุเป็นบวก E รอบๆนิวเคลียสมีอิเล็กตรอนวิ่งเป็นวงกลม การที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมได้เติมเข้าไปด้วยมีแรงสู่ศูนย์กลาง F ใหญ่ แล้วก็มีเกิดความเร่งสู่ศูนย์กลาง เอ ซี เติมเข้าไป จากนั้นตั้งกฎข้อที่สองของนิวตันนะคือ ซิกมา F เท่า เอ็ม เอ ซี ถ้ามีแรงมากระทำเนี่ยมันจะเกิดความเร่งก็เขียนสูตรนี้เลย ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซี โดยตัวที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางก็คือแรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้าก็หาได้จากสูตร F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง Q ตอนนี้ก็เป็นประจุของอิเล็กตรอนและโปรตอนซึ่งมีค่าเท่ากัน เราใช้ตัวย่อเป็น E มันก็เลยกลายเป็น เค อี อี ส่วนด้วย R กำลังสอง ส่วนความเร่งสู่ศูนย์กลางเราก็หาจากสูตร V กำลังสองส่วน R จากนั้นพิสูจน์ด้วยการคูณ เอ็ม อาร์ กำลังสามตลอด อ่ะ เติมเข้าไปก่อน คูณ M R กำลังสามฝั่งนี้ R กำลังสองตัด R กำลังสามเหลือ R หนึ่งตัว ฝั่งนี้ก็จะมี K มี E กำลังสอง แล้วก็มี M อยู่ จากนั้นก็คูณ M R กำลังสามฝั่งนี้ด้วย R ตัด R กำลังสามเหลือ R กำลังสอง มี M สองตัวเป็น M กำลังสอง แล้วก็ V กำลังสอง ก็เลยเกิดเป็นความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นตัวนี้ เท่ากับ เอ็ม วี อาร์ ทั้งหมดยกกำลังสอง แต่จากสมมติฐานข้อหนึ่งของโบ เอ็ม วี อาร์ สามารถเปลี่ยนเป็น N H bar ได้ เราก็เลยกลายเป็น N กำลังสอง H bar กำลังสอง จากนั้นย้าย M K E กำลังสองเนี่ยลงไปหาร เราก็เลยได้ R ออกมาว่าเท่ากับ H bar กำลังสองหารด้วย M K E กำลังสองแล้วก็คูณกับ N กำลังสอง ซึ่งค่าของ H bar เนี่ยเราก็รู้แล้ว เดี๋ยวใส่เข้าไป มวลอิเล็กตรอนก็รู้แล้ว เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัม K ค่าคงตัวไฟฟ้า เก้า คูณ สิบกำลังเก้า ประจุอิเล็กตรอนก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า เอาค่าเหล่านี้แทนมันเข้าไป คิดเลขแล้วได้ว่า จะมีค่าเป็น ห้าจุดสาม คูณ สิบกำลังสิบเอ็ด คูณอยู่กับ n กำลังสอง ดังนั้น r ตัวนี้มันก็เลยเป็นรัศมีที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียส เราก็จะรู้ตำแหน่งของอิเล็กตรอนแล้ว ซึ่งเป็นการอธิบายปัญหาของรัตเทอร์ฟอร์ด เมื่อเราแทน n เป็นหนึ่งเข้าไป ก็คือมีค่าน้อยที่สุดก็คือเป็นชั้นในสุดนั่นเอง ค่ารัศมีวงโคจรที่น้อยที่สุด มันก็เลยมีค่าเป็น อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ห้าจุดสาม คูณ สิบกำลังสิบเอ็ด เมตร เขาเรียกว่ารัศมีของโบไฮไลท์ไปด้วย แทนด้วยสัญลักษณ์เป็น เอ ศูนย์ และจากความสัมพันธ์นี้ก็เขียนเป็นความสัมพันธ์ได้ด้วยว่า อาร์ เอ็น จะแปรผันตรงกับ n กำลังสอง หรือก็เนี้ยเท่ากับ อาร์ เอ็น เท่ากับ เอ ศูนย์ คูณกับ n กำลังสองได้ด้วย เติมเข้าไป จากนั้นมีวิธีหนึ่งในการพิสูจน์นะ ทำแบบนี้บางทีก็ดูยุ่งยากไป ให้เรากลับไปที่สมมติฐานข้อหนึ่งของโบ แล้วจัดรูปใหม่ ย้ายข้างให้ได้ว่า v เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n h bar ส่วนด้วย เอ็ม อาร์ เติมนี้เข้าไป แล้วเราค่อยเอา v ตัวเนี้ยที่เท่ากับ n h bar ส่วนด้วย เอ็ม อาร์ เนี่ยใส่เข้าไปใน v ของสองตัวนี้ แล้วก็ทำการแทนค่าย้ายข้างสุดท้ายแล้ว ได้คำตอบเท่ากับวิธีแรกเลย คราวนี้มาดูพิสูจน์ต่อนะ เขาพิสูจน์สูตรหาความเร็วของอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ในอะตอมให้ด้วยนะ โดยเขาใช้สูตรเติมเข้าไป ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซี เหมือนเดิม และ F ก็คือเป็นแรงทางไฟฟ้าก็คือ K Q อิเล็กตรอน Q โปรตอนก็คือมีประจุเท่าอิเล็กตรอนนะ ก็เป็นตัวแปร E ก็กลายเป็น K E E ส่วนด้วย R กำลังสอง ไปเท่ากับ M A C ความเร่งสู่ศูนย์กลางก็ V กำลังสองส่วน R จากนั้นเราก็เอา R ตัด R ไปตัวหนึ่งอ่ะ ตัดออก ย้ายข้าง เอา M ลงไปหาร จากนั้นเราก็ทำการใส่รูทสองข้าง V กำลังสองถอดรูทก็เหลือ V อีกฝั่งหนึ่งมันจะเหลือเป็น K E กำลังสองหารด้วย M R เพราะ M เราย้ายลงมาแล้ว จากนั้นเราก็เอา R จากด้านบนที่เราพิสูจน์แล้วแทนค่าเข้าไป นี่ตัวนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ มันก็จะมี K E กำลังสองส่วน M อยู่ด้านหน้า ส่วน R เนี่ยก็จะกลายเป็นใส่เข้าไปก็คือ n กำลังสอง h bar กำลังสองหารด้วย m k e กำลังสองหารซ้อนหารก็เลยพลิกขึ้นไปข้างบน จากนั้น m ตัด m ได้ตัวหนึ่ง ใน square root อันนี้มี k กำลังสองถอด root ก็เหลือ k e กำลังสองคูณ e กำลังสองกลายเป็น e กำลังสี่ e กำลังสี่ถอด root ก็เหลือ e กำลังสอง n กำลังสองถอด root เหลือ n h bar กำลังสองถอด root ได้ h bar ได้ตัวนี้ออกมา จากนั้นเราก็ทำการแทนค่านะ k คือค่าคงที่ทางไฟฟ้า มีค่าเป็น เก้า คูณ สิบกำลังเก้า ใส่เข้าไป ส่วนอิเล็กตรอนก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า แต่ยกกำลังสองด้วย ส่วน h bar ก็คือ h ส่วนสอง พาย ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า คูณ สิบกำลังลบสามสิบสี่ ก็แทนค่าเข้าไป คิดเลขออกมาปุ๊บ มันจะได้ความสัมพันธ์ขึ้นมาว่า วี เอ็น ที่ชั้นใดๆ จะมีค่าเท่ากับ สองจุดหนึ่งแปด คูณ สิบกำลังหก หาร n หรือเขียนเป็น วี เอ็น แปรผันกับ หนึ่งส่วน n ได้ด้วย อ่ะ เติมนี้เข้าไป แสดงว่ายิ่งอยู่ห่างเนี่ย ความเร็วของอิเล็กตรอนในชั้นที่ห่างจากนิวเคลียสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะลดลง จากนั้นมาดูวิธีพิสูจน์อีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้เนี่ยดูเข้าใจง่ายกว่า ก็คือจาก ซิกมา F เท่า เอ็ม เอ เหมือนเดิม แต่คราวนี้เอา R ตัด R หนึ่งตัวนะ แล้วเราย้ายข้าง V กำลังสองของเราจะมีค่าเท่ากับ เค อี กำลังสองหารด้วย เอ็ม อาร์ จากนั้น R ของเรา เราจะย้อนขึ้นไปดูที่กฎข้อที่หนึ่งของโบ ที่บอกว่า เอ็ม วี อาร์ เท่า เอ็น เอช bar ย้ายข้างเติมเข้าไปหน่อย R ของเราสามารถเปลี่ยนเป็นเท่ากับ เอ็น เอช bar หารด้วย เอ็ม วี ได้ อ่ะ เติมเข้าไป แล้วเราก็เอา R ตัวเนี้ยจากข้อหนึ่งของโบ ย้อนลงมาใส่อย่างนี้ ดูตามก่อนนะ นี่ R ก็เปลี่ยนเป็น เอ็น เอช bar หารด้วย เอ็ม วี ได้ จากนั้น M ตัด M หารซ้อนหาร V ที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปอยู่ด้านบน กลายเป็นบรรทัดนี้ จากนั้น V ฝั่งนี้ก็ตัดกับ V กำลังสองได้ ฝั่งนี้เหลือ V ตัวเดียว V ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ เค อี กำลังสองส่วน H bar ก็จะเท่ากับวิธีแรกที่พิสูจน์มาเลย อ่ะ เติมนี้เข้าไป จากนั้นมาดูต่อนะ โบยังอธิบายเพิ่มเติมอีกในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานของอะตอม โบก็ถือว่านิวเคลียสเนี่ยไม่เคลื่อนที่นะ ดังนั้นพลังงานรวมของอะตอม ก็คือพลังงานรวมของอิเล็กตรอนในวงโคจรรอบนิวเคลียสเลย ทำเหมือนเดิมเลยตั้ง ซิกมา F เท่า เอ็ม เอ ซี เป็นคำที่สามใส่เข้าไป แรงสู่ศูนย์กลางตัวเดิมก็คือแรงไฟฟ้า เค อี อี ส่วน R กำลังสอง เอ ซี เอ็ม วี กำลังสองส่วน R จากนั้น R กำลังสองตัด R ได้ตัวหนึ่ง และเราก็เติม หนึ่งส่วนสอง เข้าไปทั้งสองข้าง จะเกิดความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง มันก็คือพลังงานจลน์นั่นเอง ก็จะมีค่าไปเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เค อี กำลังสองส่วน R อันเนี้ยก็เลยพิสูจน์เป็นหาพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่โคจรรอบนิวเคลียส จากนั้นมาดูพลังงานศักย์บ้าง พลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ยสูตรคือ คิว วี จากความรู้ในเรื่องไฟฟ้านะ เรื่องศักย์ไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าเมื่ออยู่ในตำแหน่งที่มีสนามไฟฟ้าจะมีพลังงานศักย์เรียกว่าพลังงานศักย์ไฟฟ้า พลังงานศักย์คือพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุ พลังงานศักย์ไฟฟ้าต่อหนึ่งหน่วยประจุจะเรียกว่าศักย์ไฟฟ้าตัวแปร V ดังนั้นศักย์ไฟฟ้าจะหาได้จากพลังงานต่อประจุ จากนั้นเราก็ย้ายข้างขึ้นมา เราเลยได้สูตรพลังงานศักย์ไฟฟ้ามาว่าเท่ากับ คิว วี โดยสูตรนี้ต้องคิดเครื่องหมายด้วยนะ เพราะว่าบวกกับลบมันจะมีศักย์ไฟฟ้าไม่เหมือนกัน โดยเขาจะถือว่าประจุบวกมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าประจุลบ ดังนั้นอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียส มันก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากศักย์ไฟฟ้าที่มาจากนิวเคลียส อี พี เท่ากับ คิว วี V ตัวนี้จะหาได้จากสูตร เค คิว ส่วน R เป็นสูตรของศักย์ไฟฟ้า ส่วน Q เนื่องจากเราคิดที่อิเล็กตรอน สูตรนี้คิดเครื่องหมายของประจุด้วย ดังนั้น Q ตัวนี้เราต้องใส่เป็นลบ E เข้าไป จากนั้นมันก็รวมกันได้ว่า อี พี ของเราจะกลายเป็นลบ เค อี กำลังสองส่วน R อ่ะ เติมนี้เข้าไป จากนั้นพลังงานรวมของอิเล็กตรอน ซึ่งโบจะถือว่าเป็นพลังงานของอะตอมด้วย เราก็เลยจับเอาพลังงานจลน์และพลังงานศักย์มาบวกกัน E N พลังงานรวมจะหาได้จากพลังงานจลน์คือหนึ่งสอง เอ็ม วี กำลังสองไปบวกกับ คิว วี พลังงานจลน์หน้าเมื่อกี้เราพิสูจน์มาแล้วจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง เค อี กำลังสองส่วน R ส่วนพลังงานศักย์ก็จะกลายเป็นลบ E คูณกับ เค อี ส่วน R โดย E ตัวนี้จะเป็นประจุของโปรตอน เพราะว่าเป็นศักย์ไฟฟ้าจากนิวเคลียสที่ไปทำกับอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆ E ตัวนี้ก็เลยต้องเป็นโปรตอนเพราะอยู่ในนิวเคลียส เติมไปด้วยเป็นโปรตอน จากนั้นก็คิดเลข มันก็เหมือนมีหนึ่งส่วนสอง เค อี กำลังสองไปลบอยู่กับ เค อี กำลังสองส่วน R อ่าดึงตัวร่วม เค อี กำลังสองส่วน R ออกไปข้างหลัง ข้างหน้ามันก็จะเหลือเป็นหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งก็เลยได้มาเป็นลบหนึ่งส่วนสอง อี เอ็น ของเราก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง เค อี กำลังสองส่วน R จากนั้นเราก็เอา R ตัวนี้ที่โบเคยพิสูจน์แล้วก็คือตัวนี้เข้ามาใส่ในพลังงานที่เรากำลังพิสูจน์อยู่อ่ะใส่วงเล็บเข้าไปหน่อยแล้วก็เติมไปด้วยว่าตัวนี้คือ R ของโบพอใส่เข้ามาแล้วเราก็ทำการจัดรูปหารซ้อนหาร เอ็ม เค อี กำลังสองก็เลยพลิกขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็เลยกลายเป็น M K กำลังสอง E กำลังสี่หารด้วยสอง N กำลังสอง H bar กำลังสองแต่ตอนในพิสูจน์จริงเนี่ยถ้าเราไปจำมาจาก R ของโบอ่ะมันดูลำบาก ให้เราพิสูจน์หา R ใหม่เลย โดยก็วาดรูปโปรตอนเป็นนิวเคลียส แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆ มีแรงสู่ศูนย์กลาง มีความเร่งสู่ศูนย์กลาง ห่างเป็นระยะ R แล้วเราก็ตั้งซิกมา F ที่ เอ็ม เอ บวกกับสมมติฐานข้อที่หนึ่งของโบ เพื่อแก้สมการหา R ตามที่ทำก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้ให้จำนะ ถ้าเราวาดรูปนี้เสร็จมีความสัมพันธ์ของสองข้อนี้เราจะได้ R ทุกครั้งแบบไม่ต้องจำอ่ะเติมนี้เพิ่มเข้าไปด้วย จากนั้นเราก็แทนค่า มวลอิเล็กตรอนเข้าไปค่าคงที่ไฟฟ้า ประจุอิเล็กตรอน h bar ไปคูณกับสอง คิดเลขออกมาระดับพลังงานของโบจะกลายเป็นลบ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า หาร n กำลังสองจูล จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนจากหน่วยจูลให้กลายเป็นอิเล็กตรอนโวลต์โดยการหารประจุอิเล็กตรอนเข้าไป ซึ่งประจุอิเล็กตรอนก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า เอาเลขด้านบนหารด้านล่าง คิดเลขปุ๊บ มันจะได้ค่าเลขออกมาเป็นลบ สิบสามจุดหก หาร n กำลังสอง หน่วยจากจูลก็จะเปลี่ยนเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้ไฮไลท์ไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่ข้อสอบว่าเขาจะให้มาไหม บางทีก็ให้ บางทีก็ไม่ให้ แต่ก็เป็นหนึ่งสูตรที่เราจะต้องจำให้ได้ก็คือสูตรระดับพลังงานของโบไฮไลท์ไปเลย โดยเครื่องหมายลบตัวนี้มันจะแสดงถึงพลังงานที่ลดลง เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันเป็นค่าสเกลาร์เครื่องหมายลบของพลังงานมันจึงแสดงถึงการเพิ่มหรือลดลง อ่ะพอเราได้นี้เสร็จปุ๊บ มาดูนิยามเพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่เราจะไปดูรูประดับชั้นพลังงานของโบนะ เขาบอกว่าพลังงานรวมของอิเล็กตรอนจะมีค่าได้เฉพาะบางค่า เป็นไปตามค่าของค่า n นะ ตัวนี้เขามีชื่อว่าระดับพลังงาน เช่น ถ้าเราแทน n เข้าไปในสูตรนี้ ชั้นหนึ่งเนี่ยระดับพลังงานก็จะมีค่าเท่ากับลบ สิบสามจุดหก จากนั้นถ้าเกิดเราแทน สอง เข้าไปในสูตรลบ สิบสามจุดหก หาร n กำลังสอง มันก็จะกลายเป็นลบ สิบสามจุดหก หาร สี่ ระดับพลังงานชั้นที่สองมันจะมีค่าเป็นลบ สามจุดสี่ แทน สาม เข้าไปก็หาร เก้า จะกลายเป็นลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง แทน สี่ ก็คือหาร สิบหก ได้ลบ ศูนย์จุดแปดห้า ก็แค่แทนค่าเข้าไปก็จะได้ระดับพลังงานชั้นต่างๆ ในแบบจำลองอะตอมของโบมา โดยคำว่าระดับพลังงานตัวนี้เนี่ยความหมายของมันคือ พลังงานที่อิเล็กตรอนคายออกจากชั้น infinity ก็คือชั้นนอกสุดเพื่อลงมาในชั้นใดๆ ตัวนี้สำคัญนะ บางคนที่เข้าใจผิดเขาจะเข้าใจผิดว่าไอ้ตัวนี้มันคือพลังงานของอิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นหนึ่งไม่ใช่ อ่ะเติมเข้าไปเป็นพลังงานที่อิเล็กตรอนคายจากชั้น infinity เพื่อลงไปในชั้นใดๆ จากนั้นมาดูนิยามต่อมาเขาบอกว่าสภาวะของอะตอมที่มีอิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานต่ำสุดเนี่ย n เท่ากับหนึ่งเขาจะเรียกว่าสถานะพื้นนะ สถานะพื้นเนี่ยเป็นสภาวะที่อะตอมมีเสถียรภาพมากที่สุด อันนี้ไฮไลท์ไปด้วย เพราะว่าธรรมชาติของฟิสิกส์เนี่ยมันไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง การไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยแปลว่ามันควรมีพลังงานต่ำๆ ถ้ามีพลังงานสูงเนี่ยพลังงานมันเปลี่ยนรูปได้ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบอื่นๆ เสถียรภาพมันก็จะต่ำลงนะ อันต่อมาสภาวะของอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานที่สูงกว่าสถานะพื้น เขาจะมีชื่อว่าสถานะกระตุ้น อะตอมที่อยู่ในสถานะกระตุ้นจะพร้อมกับสู่สถานะพื้นตลอดเวลา โดยการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา อันนี้ก็ไฮไลท์ไปด้วย ดังนั้นเวลาดู แบบจำลองอะตอมของโบนะ สถานะพื้นคือ เอ็น หนึ่ง ส่วนสถานะกระตุ้นหนึ่งมันจะอยู่ชั้นที่สองนะ เพราะมันถูกกระตุ้นมาชั้นหนึ่ง ส่วนสถานะกระตุ้นสองจะอยู่ชั้นที่สาม อันนี้ก็ระวังไว้ด้วย จากนั้นโบเนี่ยเขาได้อธิบายการเกิดสเปกตรัมของอะตอมไฮโดรเจนดังนี้นะ เขาบอกว่าสเปกตรัมเส้นสว่างเกิดจากการที่อิเล็กตรอนเปลี่ยนวงโคจรจากวงโคจรที่มีระดับพลังงานสูงกว่า มายังระดับพลังงานที่ต่ำกว่านะ โดยมีการปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตามแบบจำลองนี้ เนื่องจากชั้นหนึ่งระดับพลังงานต่ำสุดคายพลังงานเยอะสุด ถ้ามีชั้นที่สูงกว่าตกลงมา มันจะคายพลังงานออกมาในรูปของ electromagnetic wave ได้นะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โบก็เลยตั้งเป็นสมการขึ้นมาว่า delta E พลังงานที่คายออกมาก็เกิดจากระดับพลังงาน อี ไอ ชั้นแรกไปลบด้วยชั้นสุดท้ายคือ อี เอฟ พลังงานนั้นจะอยู่ในรูปของคลื่นไฟฟ้า สูตรก็คือ เอช เอฟ เอช เอฟ นี้ก็คือมาจากควอนตัมพลังงานของพลังนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นคลื่นไฟฟ้าด้วย จากนั้น F ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น V ส่วน lambda ก็มาจากความเร็วคลื่นเท่ากับ V เท่า F lambda และก็เอาสูตรระดับพลังงานของโบที่เราเพิ่งพิสูจน์ออกมาอยู่ตรงนี้ เอาเข้ามาใส่ใน อี ไอ แล้วก็ อี เอฟ ตามสูตรระดับพลังงานของโบ มันจะมีตัวที่ต่างกันก็แค่ค่า n คือระดับชั้น ที่เหลือมันจะเหมือนกันหมดก็คือ m k กำลังสอง e กำลังสี่หารด้วย h bar กำลังสอง อี ไอ ก็เป็น เอ็น ไอ ชั้นเริ่มต้น อี เอฟ ก็เป็น เอ็น เอฟ ชั้นสุดท้าย จากนั้นเราดึงตัวร่วมสีเขียวนี้ออกมาด้านหน้า แล้วก็อันนี้ย้าย h ลงมาพร้อมกับ c ในวงเล็บก็จะเหลือ หนึ่ง ส่วน เอ็น ไอ กำลังสองลบด้วย หนึ่ง ส่วน เอ็น เอฟ กำลังสอง จากนั้นกระจุกนี้มันเป็นค่าคงที่หมดเลย ทั้งมวลอิเล็กตรอน K ไฟฟ้า ประจุอิเล็กตรอน h bar h c ความเร็วแสง เมื่อแทนเลขต่างๆเข้าไป คำนวณเลขเสร็จมันจะเกิดเป็นค่าคงที่ขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือ อาร์ เอช และเกิดเป็นสมการตัวนี้ขึ้นมา เรียกว่าสมการของริดเบิร์ก อ่ะ อันนี้ไฮไลท์ไว้เลย โดย อาร์ เอช เป็นค่าคงตัวของริดเบิร์กนะ คำนวณมาแล้วจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังเจ็ด เมตร ยกกำลังลบหนึ่ง เอ็น ไอ เป็น N ของวงโคจรก่อนการเปลี่ยนแปลง เอ็น เอฟ เป็น N ของวงโคจรหลังการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยริดเบิร์กกับบัลเมอร์เขาได้มีการพิสูจน์สมการออกมา ตอนที่เขาไปสังเกตสเปกตรัมของแก๊สร้อนออกมา ซึ่งจะเห็นได้ว่าสูตรของริดเบิร์กกับบัลเมอร์ซึ่งมาก่อนโบนะ มันคล้ายกับที่โบเพิ่งพิสูจน์กันมาเลย แต่ตอนของบัลเมอร์กับริดเบิร์กที่ทำก่อนหน้านี้เขาจะแทนด้านหน้าเนี่ยเป็นเลขสอง แต่ของโบเนี่ยมันเป็นชั้นสุดท้าย จากความสัมพันธ์นี้แสดงว่าเลขสองของบัลเมอร์กับริดเบิร์กก่อนหน้านี้ มันคือชั้นที่อิเล็กตรอนเปลี่ยนวงโคจรมาตอนหลังนั่นเอง ซึ่งอนุกรมของสเปกตรัมที่มีการค้นพบก่อนที่โบจะตั้งทฤษฎีอะตอมของโบ มันก็จะมีสองอนุกรมนะ คืออนุกรมบัลเมอร์ที่ช่วยกันทำกับริดเบิร์ก แล้วก็อนุกรมของพาสเชน โดยตอนนี้อนุกรมเส้นสเปกตรัมทั้งหมดเนี่ยของไฮโดรเจนจะมีทั้งหมด ห้า อนุกรมนะ คือ หนึ่ง อนุกรมไลมาน อนุกรมไลมานเนี่ยจะอยู่ในย่านของความถี่อัลตราไวโอเลต ตามสมการของริดเบิร์ก ชั้นสุดท้ายจะเป็นชั้นหนึ่ง ไลมานอธิบายง่ายๆ คือชั้นใดๆตกมาชั้นหนึ่งนั่นเอง คลื่นไฟฟ้าที่ออกมาจะอยู่ในย่านของอุลตราไวโอเลต จากนั้นก็จะเป็นอนุกรมบัลเมอร์ อนุกรมบัลเมอร์เนี่ยชั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเลขสอง ความหมายก็คือชั้นใดๆตกมาชั้นสอง พลังงานของคลื่นไฟฟ้าความถี่ที่ออกมาจะอยู่ในย่านของแสงสว่าง อันนี้ไฮไลท์ไว้ด้วย จากนั้นพาสเชนชั้นสุดท้ายเป็นชั้นสาม ตกมาชั้นสามพลังงานจะต่ำลงอีก ความถี่จะอยู่ในย่านของอินฟราเรด อนุกรมแบรกเกตจะเป็นชั้นใดๆตกมาชั้นสี่ ก็เป็นช่วงความถี่อินฟราเรดเหมือนกัน และอนุกรมฟุนด์ชั้นใดๆตกมาชั้นห้า ความถี่ก็จะเป็นอินฟราเรดเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าตามระดับพลังงานยิ่งตกมาลึก ก็คือลงมาชั้นหนึ่งเช่นไลมาน มันก็จะให้พลังงานมาก จากนั้นพลังงานก็จะลดลง ลดลง ความสัมพันธ์นี้เราก็ต้องไปดูที่เรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งคลื่นไฟฟ้าจะมีอยู่ทั้งหมด โดยสเปกตรัมของคลื่นไฟฟ้าจะมีทั้งหมด เจ็ด ย่านความถี่นะ ไล่จากความถี่น้อยไปมาก และตามสูตร E เท่า เอช เอฟ ความถี่น้อยพลังงานน้อย น้อยที่สุดคือคลื่นวิทยุ มากขึ้นมันก็จะเป็นโทรทัศน์หรือไมโครเวฟ สูงขึ้นอีกจะกลายเป็นอินฟราเรด สูงกว่าอินฟราเรดจะกลายเป็นแสง สูงกว่าแสงจะกลายเป็นอัลตราไวโอเลต เพิ่มขึ้นอีกเป็นรังสี X แล้วก็ย่านที่เจ็ดสุดท้ายจะเป็นแกมมา ดังนั้นเมื่อกี้ตกลงมาชั้นหนึ่ง มันก็พลังงานเยอะสุดได้อุลตราไวโอเลต แต่พอตกมาชั้นสองบัลเมอร์พลังงานต่ำลงมา มันก็เลยกลายเป็นแสง แต่พอเป็นพาสเชนลงมาชั้นสามพลังงานลดไปอีกก็เลยกลายเป็นอินฟราเรด เราก็ต้องเข้าใจเรื่องของคลื่นไฟฟ้าด้วยถึงจะอธิบายได้ โดยอนุกรมบัลเมอร์เนี่ยมันอยู่ในย่านแสง มันก็เลยมีการค้นพบและสังเกตได้ง่าย มันก็เลยเจอก่อนเป็นตัวแรก เพราะย่านอื่นเนี่ยตาคนเรามันมองไม่เห็นอัลตราไวโอเลตแล้วก็อินฟราเรดนะ กลับมาดูนี้ แสดงว่าจากระดับพลังงานอะตอมของโบเนี่ยเราสามารถเติมอนุกรมบัลเมอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้บัลเมอร์มันจะเห็นสเปกตรัมที่ออกมาจากแก๊สเป็นสีสีนะ ตามสูตรของบัลเมอร์ตัวเนี้ยที่ก่อนจะกลายเป็นโบนะ เขาบอกว่าถ้าแทน n เป็นสามจะได้สีแดง ส่วนถ้า n เป็นสี่จะได้สีเขียว ห้าจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็หกจะกลายเป็นสีม่วง แต่ n ตัวเนี้ยพอมีโบมันคือชั้นเริ่มต้นก่อนที่มันจะตกลงมา อ่ะก็อยู่ในรูปนี้ นี่ไงสามตกมาสองเนี่ยพลังงานมันคายน้อยสุดก็เลยเห็นเป็นสีแดง เพราะว่าสีม่วงจะมีพลังงานมากที่สุดนะแล้วก็ไล่ไปพลังงานน้อยสุดคือสีแดงเหมือนสีของรุ้งอ่ะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง แต่พอเป็นสี่ชั้นสูงขึ้นก็กลายเป็นเขียวห้าชั้นสูงขึ้นอีกจะกลายเป็นน้ำเงิน และหกมันก็จะได้เป็นสีม่วงออกมากลายเป็นอนุกรมบัลเมอร์ อ่ะเติมนี้เข้าไป แต่โบ ก็ยังมีความไม่สมบูรณ์เกิดขึ้นที่เขาไม่สามารถอธิบายได้นะความไม่สมบูรณ์ของทฤษฎีอะตอมของโบมีอยู่สองข้อหลักๆก็คือ หนึ่งที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยเขาไม่สามารถอธิบายอะตอมอื่นที่มีอิเล็กตรอนมากกว่าหนึ่งตัวได้ ทำมาเยอะแยะเลยอธิบายได้เฉพาะไฮโดรเจนกับสองไม่สามารถอธิบายการแยกของเส้นสเปกตรัมในสนามแม่เหล็กได้ อันนี้อธิบายคร่าวๆนะปกติแล้วเนี่ยสเปกตรัมของไฮโดรเจนจะมีสี่เส้นแต่ปรากฏว่าถ้ามันไปอยู่ในสนามแม่เหล็ก ปรากฏว่าไอ้สี่เส้นเนี้ย มันจะแยกออกมากลายเป็นสิบสองเส้นได้ปรากฏการณ์แบบนี้มีชื่อว่าปรากฏการณ์ซีมาน โบไม่สามารถอธิบายได้อ่ะเติมเข้าไป